อบปัจจัยการผลิตตามโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ ในรายที่เหลือ ในส่วนของอำเภอหนองสองห้องเรา มีจำนวน 40 ราย โดยปัจจัยการผลิต ที่จะนำมามอบให้ โดย ผมได้ประสานงานกับทางของท่านเกษตรอำเภอแล้ว และได้แจ้งให้เกษตรกรมารับปัจจัยการผลิต ในวันที่ 3 แต่ในการส่งมอบการปัจจัยการผลิต คือวันที่ 2 เขาจะมาส่งหัวอาหารก่อนที่สำนักงาน และวันที่ 3 ถึงจะมามอบ ซึ่งปัจจัยการผลิตในครั้งนี้จะมี เป็ดไข่ รายละ 5 ตัว เป็ดเนื้อ รายละ 5 ตัว และไก่พื้นเมืองรายละ 15 ตัว พร้อมหัวอาหารนะครับ ซึ่ง รายชื่อเกษตรกรผมก็แจ้งให้ ผู้ประสานงานระดับตำบลของผู้จ้างงานของเกษตรทฤษฎีใหม่ได้รับทราบแล้ว เรื่องที่ 2 การฉีดวัคซีนป้องกันโรค ลัมปีสกินในโคกระบือ ซึ่งในส่วนของอำเภอหนองสองห้องเรา ผมก็ได้ออกดำเนินการ ฉีดมาตั้งแต่วันที่ 15 ตุลา จนถึงเมื่อวานนี้ 30 พฤศจิกา โดยวัคซีนที่เราได้รับจัดสรร ครั้งแรก 400 โดส ครั้งที่ 2 1,000 โดส และครั้งที่ 3 อีก 1,000 โดส รวมทั้งสิ้น 2,400 โดส ซึ่งขณะนี้ผมได้ดำเนินการแล้ว และในส่วนของเรื่องตลาดนัดโคกระบือในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เพราะว่ามีเกษตรกรสอบถามมามากว่าจะเปิดไหม หรือเปิดแล้วจะดำเนินการอย่างไร ในส่วนของสัตว์ที่จะนำเข้าตลาดนัดโคกระบือทุกตัว ต้องได้ผ่านการฉีดวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกินจากเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ประจำอำเภอนั้นๆ อย่างน้อย 14 ถึง 30 วัน โดยจะทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอจะออก ใบรับรองการฉีดวัคซีนหรือที่เรียกว่าของกคร.4 ให้เพื่อนำไปประกอบ ในการนำเข้าตลาดนัด ซึ่งในรายละเอียด ระยะนี้ ในจังหวัดขอนแก่น การฉีดวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกิน ซึ่งดำเนินการฉีดไปแล้ว ที่ดำเนินการ ได้ ยอดวัคซีนที่เบิกมาก็มีอำเภอของเรา แล้วก็อุบลรัตน์ในส่วนของอำเภอพล ฉีดแล้วประมาณ 50% ซึ่งในส่วนของจะเปิดตลาดนัดวันไหน ผมจะแจ้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับ ต่อเนื่อง เรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยในโคกระบือ เพราะว่าปกติรอบที่ 1/65 แผนต้องฉีดพฤศจิกาหรือธันวา แต่ตามหลักวิชาการ ถ้าฉีดวัคซีนป้องกันโรค lumpy skin แล้ว หลังจากที่ฉีดแล้วประมาณ 15 วันถึงจะฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยในโคกระบือได้ เพราะฉะนั้นผมจึงมีแผนว่าจะฉีดวัคซีน ประมาณกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของปศุสัตว์นำเรียนสองเรื่องครับ
เชิญท่านสจครับ
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอ ท่านคารมคำพิทูลนะครับ แล้วก็ หัวหน้าส่วน ราชการทุกท่านนะครับ ส่วนในเรื่องของผมก็ มีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์นะครับ เนื่องด้วย ทางท่านสจ.สิริชัย ชัดชัยโกรัตน์แล้วก็ผมนะครับ ได้ประสานงานไปที่ กรมทางหลวงชนบทนะครับ โดยการขอโครงการสะพานขนาดเล็กนะครับ โดยปีที่ผ่านมาปีนี้ มาลงอยู่ที่โนนธาตุ1ตัวที่อยู่ตรงสนามไก่ชนนะครับ ตรงนี้ ส่วนปีหน้านะครับ มีโครงการว่า จะไปลงที่บ้านหนองแสงนะครับ ยังไงรบกวนทางท้องที่ท้องถิ่นฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ เพราะว่าระหว่างก่อสร้างเดี๋ยวจะมีอุบัติเหตุกัน เพราะว่าต้องทำทางเบี่ยงนะครับ แล้วก็ได้ทำการ ทุบสะพานออกก่อนนะครับ แล้วก็เบื้องต้นที่ผมเห็นโครงการมาของกรมทางหลวงชนบทนะครับ ก็จะมีร่องน้ำ อยู่ตรงบ้านหนองกุงนะครับ ประมาณกิโลเมตรที่ 6 ไปกิโลเมตรที่ 7 นะครับ ต่อจากของเก่าจากบ้านหนองกุงลงมาที่หน้ารพสต.ทุมชาตินะครับ ก็ระหว่างก่อสร้างก็ยังไงรบกวนท้องที่ท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์อีกทีนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงเข้าที่ถนนตรงหน้ารพสต.ทุมชาติรู้สึกถนนจะแคบนะครับ แล้วก็เป็นช่วงคล้ายๆโค้งหักศอก แล้วก็ ก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุที่ท้ายบ้านหนองกุงนะครับ เป็นนักเรียนจากบ้านสุภชัยนะครับ เกิดอุบัติเหตุก็ ทางผมแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านก็ได้ขอประชาคมไป แจ้งมาว่าตอนนี้ก่อนเข้า ประมาณกิโลเมตรที่ 6 ก่อนเข้ารพสต.ทุมชาตินะครับ ก็จะมีการติดตั้งไฟส่องสว่างด้วย ก็ถือว่าเป็นการลดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ รางน้ำก็จะมีอยู่ตรงหน้ารพสต.ทุมชาติอยู่ประมาณ 300 เมตร แล้วอีกที่เหลือก็จะไปอยู่ที่ บ้านหนองไผ่น้อยนะครับ ก็จะมีรางน้ำเป็นรางระบายน้ำของกรมทางหลวงชนบทด้วย ก็จะเป็น2ช่วงนะครับ เนื่องจากอยู่ในสายทางเดียวกันก็คือ 4020 นะครับ แล้วก็ทาง 4024 ของสายทางของบ้านหนองเม็กออกบ้านนาดีนี่ก็จะ มีไฟส่องสว่างนะครับ อยู่ช่วงท้ายบ้านโคกสูงนะครับ ไปต่อ ออกไปอีกสักประมาณ 300 เมตรนะครับ เป็นไฟส่องสว่าง รู้สึกว่าช่วงท้ายบ้านโคกสูงก็จะ ยังมืดอยู่นะครับ แล้วก็บริเวณบ้าน เหล่านกชุมนะครับ ของตำบลสำโรงก็จะมีโครงการก่อสร้างถนนใหม่ นะครับ ก็จะการสัญจรก็ น่าจะลำบากอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่าประมาณความยาวโครงการที่จะทำก็ประมาณ 1 กิโลเมตร ถ้ายังไงรบกวนทางท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ช่วยประกาศแล้วก็ชี้แจงให้ทาง ผู้ใหญ่บ้านเข้มงวดเรื่องการสัญจรหน่อยนึงนะครับ ครับก็อีกสายทางหนึ่งก็คือ 4018 ก็ทางของวังหินนะครับ ก็จะมีโครงการมาลงอีกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวชัดเจนอย่างไรผมเห็นแผนเต็มที่ยังไงแล้วเดี๋ยวผมมาประชาสัมพันธ์อีกทีนึง แล้วก็ ด้วยผมมีเพื่อนที่เป็นวิศวกรอยู่กรมทรัพยากรน้ำนะครับ ตอนนี้เพื่อนก็ชี้แจงมาว่า ทางกรมทรัพยากรน้ำอยากได้แผนที่จะขุดหนองนะครับ ก็ ตอนนี้ปกติ หลักเกณฑ์เขาต้องเป็น ก่อนหน้านี้ก็เป็น2ล้านลูกบาศก์ คิวนะครับ มันต้องเกิน2ล้านคิวขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้ด้วย ขุดหนองเล็กได้ เพราะว่าเขาจะติดตั้งระบบกระจายน้ำให้ด้วยนะครับ ก็ ทาง ท้องที่ท้องถิ่นถ้ามีจุดไหนที่เห็นว่าเหมาะสม ก็รบกวน แจ้งมาที่ผมก็ได้นะครับ เพราะว่า ขุดแล้วแล้วก็เขาจะมีถังแชมเปญให้ถังนึง แล้วก็มีระบบสูบน้ำแสงอาทิตย์ เป็นระบบกระจายน้ำส่งน้ำได้ประมาณ 1 กิโลเมตร ก็ เบื้องต้นก็เขา